คำว่าครอบครัววันนี้ครอบครัวใหญ่แล้วนะเดี๋ยวป้าจะพาไปเจอเจ้าชายเมย์ไหวปะเนี่ย
ครับ
ครอบครัวใหญ่เลยนะ
พี่เต้ยก็ยังอยู่ข้างๆหนูเสมอนะจำไว้นะว่ายังมีพี่เต้ยอยู่ นะ ไปข้าวกินข้าว
ดีใจด้วยนะ เอาโอ้โอ้กอดหน่อยกอดหน่อยโอ้ ทักไลน์มานะถ้ามีอะไรนะ อยากอยากทำยังไงต่อเดี๋ยวพี่เต้ยจัดการให้เลยนะ
<laughs> มันถอนหายใจบ่อยมากเลย
เออมันเหมือนแบกไว้เยอะอะน้องค่อยๆออกมาแบบ
เออแบกไว้เยอะค่อยๆมาทีละรอบ
อืมทีละละลอกละลอก เออ เออยา มีเปิดท้ายด้วยโอ้โห ยิ้มแย้มเว้ยคนนี้มันยิ้มแล้วเว้ย
ดีใจแทนเนาะ
เออ นี่ก็ชื่อเมย์เหมือนกันเป็นลูกเขาได้ไหมอะ
<laughs> ไปไปกลับ
ไป ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมย์ตัดสินใจอยู่กับพี่จีน ป้าชัย และแม่ไก่ต่ออีกวัน คำว่าครอบครัวที่รอคอยมาเนิ่นนานวันนี้ได้สัมผัสมันจริงๆแล้ว คำว่าปาฏิหาริย์ของเมย์มันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ เมื่อได้พบกับครอบครัวดีๆที่พร้อม support อยู่เคียงข้าง ยินดีกับเมย์ พี่จีนอีกครั้งจากหัวใจทีมงานอีเต้ยอีจันนะครับ
ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า